สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมในตอนนี้ก็อัดคลิปอยู่ประมาณบ่ายสามเกือบจะครึ่งแล้วต้องมาเร็วนะครับเพราะว่านัดกับเพื่อนๆเอาไว้ว่าคืนนี้ไลฟ์สดประมาณสักสองทุ่มครึ่งดีไหมฮะบวกลบนิดหน่อยนะครับใครไม่ติดภารกิจนะครับใครต้องการที่จะคุยเรื่องราวของรถแข่งของ MotoGP จากคลิปปกติที่เราเจอกันทุกวันอยู่แล้วผมอาจจะไม่ได้มาตอบคอมเมนต์ในทันทีหรือบางทีอาจจะหายไม่ได้ไปตอบเลยเนี่ยแต่ถ้าเป็นไลฟ์สดคืนนี้แน่นอนนะครับอยากทราบอยากรู้อยากจะคุยอยากจะให้เล่าอะไรประเด็นไหนยังไงกันบ้างก็นะครับมาจัดเต็มกันได้ย้ำนะครับสองทุ่มประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับอาจจะมาก่อนนั้นสักหน่อย standby รอกันไว้ก็ได้เนาะแต่นะครับประเด็นวันนี้ที่เป็นคลิปปกติเนี่ยเดี๋ยวคุยเรื่องราวที่ผมได้จั่วหัวกันไว้พอเป็นน้ำจิ้มอีกแล้วนะครับในทั้งในหน้าชุมชนตรงนี้แหละแล้วก็ใน Facebook จากความเห็นของอดีตแชมป์โลก MotoGP ทั้งสองคนนะครับก็คือเคซี่ สโตนเนอร์แล้วก็ฮอร์เฮ ลอเรนโซกับประเด็นเรื่องราวของรถแข่ง MotoGP ทุกวันนี้มันเป็นยังไงนะครับมันน่ากลัวนะครับมันมีเทคโนโลยีอะไรมากเกินไปอย่างไรไหมหรือแม้กระทั่งกฎกติกาบางสิ่งบางอย่างที่ อดีตแชมป์โลกทั้งสองคนเนี่ยนะครับเขาอยากให้มันเป็นไปในมุมมองของเขา ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าคงมีทั้งคนที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยที่ที่ผมไปตามมาในคอมเมนต์เนี่ยแม้จะเป็นนักแข่งแม้จะเป็นแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามนะครับความคิดเห็นออกมาเนี่ยพวกเราก็มีสิทธิ์ที่จะคล้อยตามเขา หรือมีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อเขาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะแต่มุมมองของผมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของว่าโรนโซเอ๊ะทำไมอยากจะให้จำกัดความเร็วเพราะว่ามันเร็วเหลือเกินในตอนนี้มันน่ากลัว เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของอาการเจ็บอาการอะไรของนักแข่งเนี่ยโรนโซเขาเป็นห่วงตรงนั้นครับ ผมเนี่ยนะครับในฐานะที่ทำรายการของตรงนี้อยู่เนี่ยคิดอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ความเห็นของ Casey Stoner กับประเด็นที่ว่ารถแข่งในทุกวันนี้มันเทคโนโลยีมันเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับตัวช่วยต่างๆที่มาทำให้นักแข่งจัดการตรงนั้นตรงนี้ได้ดีขึ้นไปไปมามาคือรถแข่งเนี่ยมีผลเยอะแต่นักแข่งอาจจะมีผลไม่ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าในตอนนี้เนี่ยสโตนเนอร์ก็อาจจะมีความเห็นอีกแบบหนึ่งซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่อดีตแชมป์โลกชาวออสซี่ผู้นี้อาจจะมีความเห็นที่ตรงไปตรงมานะฮะแต่คิดว่าก็คงจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเช่นกันเดี๋ยวเอาเรื่องราวของโรเลนโซก่อนนะครับที่พูดถึงเรื่องของ รถนะครับที่มันน่ากลัวเกินไปแล้วควรที่จะจำกัดอะไรหรือเปล่าเนี่ย เท่าที่ดูก็มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับในในใน Facebook เนี่ยจะเยอะหน่อย ผมมองแบบนี้นะครับก็คือตอนนี้ต้องมาดูก่อนว่ารถเนี่ยมันเร็วเท่าไหร่ ตอนนี้สถิติ top speed สูงสุดที่บันทึกไว้เอาเป็นฤดูกาลนี้เอาเป็นทั้งหมดนั่นแหละครับที่ผ่านมาก็คือ สามร้อยหกสิบหกจุดหนึ่ง โดย อาร์ ซี สิบหก ของ เค ที เอ็ม โดย Brad Binder หมายเลขสามสิบสามครับกดไว้ที่มูเจโล เพื่อนๆคิดว่ามันมีโอกาสที่จะไปไกลกว่านั้นไหม ลอเรนโซเนี่ยบอกนะครับว่าอีกไม่นานมันคงถึงสี่ร้อยอ่ะ ดังนั้นในตรงนี้มันอันตรายเกินไปเขามองฮะ คือมันจะอันตรายไหมเนี่ยนะครับต้องมองดูว่า ความเร็วที่มันเพิ่มขึ้น มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเราถึงจะดูต้นสายปลายเหตุได้ถูกต้องนะฮะว่าจะควบคุมจะ control หรือสมควรที่จะลดหรือสมควรที่จะอะไรมันไหม มันจะมีอยู่สองอย่างนะครับที่ มันอ่าตรงมันมันจะมีอยู่สามอย่างนะครับที่เกี่ยวกับการหยุดรถหรือว่าที่เกี่ยวกับทำให้รถมันช้าลงอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งละเป็นในเรื่องของเบรก ตัวนี้ก็คือ Brembo ครับแบรนด์เบรกชื่อดังระดับโลก Brembo เขาก็จะดูแลตรงนี้ให้อยู่ เขาก็ออกมาเคยออกมาพูดครับว่าตอนนี้ขนาดจานเบรกสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบมิลแต่เขาจะใช้เป็นบางสนามนะครับสนามไหนที่มันจะต้องเบรกหนักๆจริงๆอย่างที่ ญี่ปุ่นอย่างที่ ฟิลิปไอแลนด์อย่างเงี้ยอาจจะใช้แต่ทั่วๆไปก็ประมาณสามร้อยสี่สิบมิล เหมือนเขาจะบอกว่ามันอาจจะทำจานที่มันใหญ่เกินไปกว่านี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะไปติดกับตรงขอบล้อมันจะไม่มีพื้นที่สำหรับคาลิเปอร์สำหรับอะไรพวกนี้ไง เขาก็เลยมองว่าเรื่องของขนาดจานนี้น่าจะสุดอยู่แค่นี้แหละ ดังนั้นมันจะเป็นเรื่องอื่นไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุวัตถุดิบความทนความร้อนอะไรต่างๆอันนี้มันก็ทนพอสมควรแล้วนะเหมือนเขาจะเริ่มตันแล้วครับ เหมือนแต่ผมเข้าใจว่าเทคโนโลยีมันก็คงจะไปเรื่อยแหละใช่ไหมล่ะแต่แต่ก็คือเหมือนแสดงความกังวลนะฮะว่าทำจานที่ใหญ่ไปกว่านี้ไม่ได้แล้วในส่วนของผู้ที่ดูแลเบรกของรถแข่ง MotoGP ทุกค่ายนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของยางครับ คนที่รับผิดชอบเรื่องของยางก็คือมิชลิน ซึ่งจะต้องรับผิดชอบอยู่ยาวเลยล่ะ มิชลินจะอยู่กับพวกเราประมาณสองพันยี่สิบห้านู่นครับถ้าจะอยู่ต่ออีกก็ต้องต่อสัญญากันไปนะ มิชลินก็นะครับจะต้องพัฒนาสูตรของยางที่จะทำยังไงนะครับที่จะให้มัน หนึ่งละมันทนทนกับแรงเสียดแรงบิดแรงเหวี่ยงแรงดึงแรงสัมผัสแรงเค้นอะไรต่างๆ สองก็คือนะครับความเร็วทะลุสามร้อยหกสิบอย่างเงี้ย จะทำยังไงนะครับที่เพราะว่ายางเป็นส่วนเดียวนะที่ติดกับพื้น ที่สัมผัสกับพื้นไงดังนั้นก็คือจะบอกว่ารถจะเบรกดีไม่ดีก็อยู่ที่ยางด้วยครับ มิชลินก็ต้องมาจัดการในตรงนี้กันด้วย ต่อมาก็คือเรื่องของเบรกเครื่องยนต์หรือว่า Engine Brake อันนี้มันจะเป็นในส่วนของค่ายรถของใครของมันเพราะว่าเครื่องใครเครื่องมัน นะครับ การดีไซน์แชสซีการวางเครื่องศูนย์ถ่วงน้ำหนัก เรื่องของเกียร์เรื่องของอะไรต่างๆนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็น Engine Brake พวกนี้ก็จะเกี่ยวข้องเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าลำพังเนี่ยเราจะใช้เบรกแค่เบรกเท้าเบรกมือสัมผัสอย่างเดียวโดยที่ไม่มี Engine Brake เข้ามาช่วยเนี่ย ไอความแรงความเร็วขนาดนี้มันมันก็ใช่ว่าจะจัดการได้อยู่นะครับอ่าสามส่วนสามสิ่งตรงนี้นะครับที่จะ พัฒนากันไปถามว่าตอนนี้รถมันวิ่งได้สี่ร้อยหรือยัง มันก็ไม่มีใครเอารถ MotoGP ไปทดสอบทดลองนะฮะ แต่ถ้าให้ผมเดาในมุมมองส่วนตัวจริงๆนะผมว่ามันถึงแหละครับถ้ามีทางตรงให้วิ่งนะ แต่ถ้าเอาลำพังถ้าจะให้บิดทางตรงอย่างเดียวจริงๆมูเจโร่มันสามารถเลยไปทะลุสามร้อยเจ็ดสิบได้ไหมผมคิดว่าน่าจะได้ครับ แต่ถ้าได้ปุ๊บมันก็ต้องมีสามสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ไงเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของ Brembo เรื่องของมิชลินเรื่องของ Engine Brake เข้ามานะฮะ แล้วก็ ถ้าจำกัดมันควรจะจำกัดยังไง ก็คือในตอนนี้ทุกคนมองว่ามันมันมันจะต้องเร็วไปกว่านี้อีกไหมฮะหรือว่าเร็วแค่นี้ก็พอแล้ว เอ่อมันเป็นอย่างนี้ครับรถเนี่ยนะมันจะขึ้นพุ่งขึ้นมาเร็วเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ที่มองว่าความเร็วไหลปลายมันจะขึ้นไปนานใช้เวลาใช้เวลานานเท่าไหร่อะไรยังไงทุกคนต้องมองไปตรงนี้ด้วยนะครับว่า อัตราการเร่งเนี่ยจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยมันเท่าไหร่ หรือว่าอย่างมูเจโร่ หนึ่งจุดสอง กิโลเนี่ยมันมันใช้เวลาถึงสามร้อยห้าสิบเนี่ย กี่เมตร มันก็ต้องอยู่ดูระยะตรงนี้กันด้วยนะครับ ผมมองว่าน่าจะมีคนที่คิดนะว่าเอาถ้าเกิดว่าไม่อยากจะให้จำกัดความเร็วเนี่ย ถ้าอยากจะให้มันวิ่งได้สี่ร้อยเลยยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าต้องมามองที่การสร้างสนามสร้างอะไรที่มันรองรับ ถ้าสร้างสนามที่รองรับนี่มันก็เป็นงานที่หยาบนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมากครับ ค่าใช้จ่ายในการสร้างนั่นหมายความว่าทุกสนามจะต้องไปขยายทางตรงออกไปอีกเหรอ นั่นหมายความว่าทุกสนามเนี่ยจะต้องไป ทำเลนให้กว้างจากปกติสมมุติว่ามูเจโร่มีสิบห้าเมตรอย่างเงี้ยขยายเป็นยี่สิบไปเลยจาก หนึ่งจุดสอง เพิ่มมาอีกแปดร้อยเมตรเป็นสองกิโล แบบนี้ก็คือไม่ต้องห่วงละ เอาแบบนั้นไหมฮะพูดแต่พูดง่ายนะ มันพูดง่ายครับแต่งบประมาณที่จะใช้สร้างนี่มันโอ้โหมหาศาลมากๆเลย ดังนั้นก็ถ้าเอาคุยเอาขำๆคุยเอาฮาเนี่ยได้อยู่ใช่ไหม มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของทาง ทางผู้ผลิต ชิ้นส่วนนะครับสามสองส่วนที่ที่ว่ามาเนี่ยนะฮะ ที่ต้องมาหาหาทางซึ่งมันจะตันหรือไม่ตันผมก็ไม่ทราบด้วยแหละเพียงแต่ว่าเบรมโบเขาเคยแสดงความกังวลใจมาเท่านั้นเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าพัฒนาเครื่องยนต์เนี่ย แต่ละค่ายก็ต้องมีจิตสำนึกในตรงนี้ด้วยนะครับว่า เราพัฒนาเพื่อที่จะให้มันเร็วเพื่อที่ให้มันแรงกว่าคู่แข่ง แต่ในเรื่องของ Engine Brake ในเรื่องของตรงนี้มันก็จะต้องมีควบคู่ด้วยนะครับว่าถ้ามันแรงขนาดนี้ทำยังไงมันถึงจะไม่เหินไม่บินทำยังไงประสิทธิภาพในการเบรกถึงจะดีที่สุด ส่วนของตรงนี้เราจะไปโยนให้เบรมโบอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ เราจะไปโยนให้มิชลินอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ เราก็ต้องดูเรื่องของการดีไซน์ตัวถังการออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่มันจะเกี่ยวข้องมันจะต่อเนื่องคือคือผมพยายามจะสื่อไปว่าเนี่ยผู้ผลิตรถทั้งหลายนะครับพวกคุณแข่งขันกันว่าใครจะเร็วที่สุดใครจะเวลาต่อรอบดีที่สุดเนี่ยคุณก็ต้องแข่งขันกันเรื่องของความปลอดภัยด้วยซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่าทางผู้จัดเนี่ยเขาคงคงไม่มีคงไม่ปล่อยปละละเลยนะครับคงจะต้องมีทางที่จะมามาเรียกว่าจัดการตรงนี้ให้ได้นะฮะ ถ้าถามว่าฟันธงเลยนะครับว่าควรจะจำกัดหรือเปล่าควรจะจำกัดอะไรไหม ผมว่าก็ต้องคุยคุยกันเหมือนกับที่ผมคุยมาทั้งหมดเนี่ยนะครับหมายถึงว่า ห้าผู้ผลิตตรงนี้คุยกันเลย บอกกันเลยนะครับว่า ความเร็วเนี่ยมันได้เท่าไหร่กันแน่ limit อย่างเงี้ยแล้วระยะเบรกแล้วอะไรคือติดปัญหาอะไรบ้าง Brembo ติดปัญหาอะไรจะแก้ปัญหาอะไรได้บ้างแค่ไหนแล้วก็ มิชลินจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมไม่ค่อยห่วงหรอกครับแต่ผมเป็นห่วงค่ายรถมากกว่า คือค่ายรถเนี่ยนะอาจจะโยนให้ทางฝั่งของซัพพลายเออร์ที่มาดูแลเรื่องของเบรกของยางเนี่ยไปแทนแต่ตัวเองก็พัฒนาเฉพาะความแรงความเร็วอย่างเดียวผมผมเป็นห่วงเรื่องของตรงนี้ไงฮะดังนั้นถ้าไอ้เพิ่มเรื่องของโฟกัสไปที่ตรงนี้ได้เนี่ยผมก็ว่าจะดีนะครับก็คือเรื่องของรถมันก็ต้องมีพื้นฐานของความปลอดภัยที่สุดๆเหมือนกันไม่ใช่จะแต่มุ่งมาแต่จะว่าเอาความเร็วความแรงเป็นที่ตั้งอย่างเดียว จะต้องให้เกิดการสูญเสียอะไรยังไงกันไหม ผมว่ายังตอนนี้ยังยังไม่หรอกครับยังยังไม่ควรจะนะฮะยังไม่ควรที่จะมาจำกัดอะไรเพียงแต่ต้องมาคุยกันก่อน เก็บข้อมูลในปีนี้ก่อนว่า top speed มันโดยเฉลี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันเพิ่มไปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงกันบ้างแล้ว Brembo ยังเหลือช่องว่างอยู่เท่าไหร่มิชลินยังเหลือช่องว่างอยู่เท่าไหร่รวมทั้งค่ายรถด้วยนะครับที่จะเอาเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาหลังจากนั้นก็ค่อยมาว่ากันนะครับ อาทีนี้เรื่องของเคซี่สโตเนอร์ครับสโตเนอร์พูดถึงเรื่องราวของปีก นะครับว่ามันไม่ควรจะมี อุปกรณ์ launch control นะครับอุปกรณ์อะไรต่างๆมากมายอุปกรณ์ป้องกันล้อฟรีอุปกรณ์ป้องกันล้อหน้ายกอุปกรณ์ปรับความสูง ride height device holeshot อะไรต่างๆมากมายเนี่ย ระบบการลื่นการไถลเนี่ยเยอะแยะนะครับระบบอิเล็กทรอนิกส์ในในทุกวันนี้สโตเนอร์เขาบอกว่าถ้าเขามีอำนาจนะแต่ตอนนี้เขายังไม่มีครับ <laughs> ถ้าเขามีอำนาจเขาบอกว่าเขาจะถอดออกเขาจะอะไรให้หมดเลย แล้วก็จะตั้งกฎขึ้นมาใหม่แล้วกฎเนี้ยจะต้องอย่างน้อยๆต้องอยู่สิบปี นะครับ นั่นก็คือสิ่งสิ่งที่เขายืนยันออกมาซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาพูดอย่างนี้มาหลายปีแล้วครับแล้วก็เขาก็ไม่หยุดที่จะพูด ผมก็ชื่นชมเขานะ นะครับก็ชื่นชมในอุดมการณ์นะฮะว่ามีความชัดเจนดีครับ มีความชัดเจนดีทำไมสโตเนอร์ถึงถึงบอกแบบนี้นะครับเขาไม่กลัวอันตรายหรือรถมันมี เทคโนโลยีมีอะไรบางทีมันก็ช่วยนะแต่สโตเนอร์เคยพูดนะครับว่าสิ่งที่ควรจะคงไว้คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับความปลอดภัย ไม่ใช่เทคโนโลยีที่ที่จะมาช่วยให้นักแข่งเนี่ยเร็วขึ้นนักแข่งเนี่ยมีรถที่แรงขึ้น ได้เปรียบคู่ต่อสู้เขาไม่เห็นด้วยตรงนี้แต่ถ้าอะไรที่มันเกี่ยวกับความปลอดภัยควรจะคงไว้ เพราะว่าอะไรครับเนื้อในใจความของสโตเนอร์คืออยากจะให้นักแข่งได้ใช้ฝีมือใช้ทักษะ ในการขับในการควบคุมรถในการเอารถให้มันอยู่ ตรงนี้เอามาแข่งกัน อืมนะครับถ้ามองมุมนี้เนี่ยคือมีเหตุผลนะ แต่ถ้ามองแบบเผินๆว่าเฮ้ย แบบทำไมจะล้าหลังทำไมจะอะไรอย่างนี้ อาจจะยังไม่เข้าใจแต่ถ้าบอกว่าอันไหนบ้างก็ต้องมาไล่ดูนะครับว่าที่มันเกี่ยวกับความปลอดภัย อาจจะเป็นความเป็นข้อเสนอแนะจากผมเมื่อสักครู่นี้นะครับที่พูดถึงเรื่องราวของโรเลนโซเรื่องของเบรกเรื่องของยางของอะไรตรงนั้นอาจจะมีผลใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้ถ้าคนไหนที่ดูการแข่งขันเปรียบเทียบกันระหว่างตอนนี้กับสิบปียี่สิบปีที่แล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นนะว่าสมัยก่อนที่ความดิบของเครื่องของรถนี่มันมันแรงมาก ตัวช่วยไม่ค่อยมี เวลาเกิดเหตุเกิดอะไรมาเนี่ยก็แต่ถามว่ารถเมื่อก่อนกับทุกวันนี้มันมันก็ไม่ได้ว่าเท่ากันไงความแรงความเร็วเนี่ยเวลาต่อรอบนี่มันมันต่างกันลิบลับนะฮะ เราไม่ได้ที่จะมาโจมตีค่ายรถนะครับว่าเฮ้ยห้ามพัฒนาอะไร แต่จะเป็นอย่างนี้ก็คือบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับความปลอดภัยเนี่ยมันก็สมควรที่จะพัฒนาไป อย่างเช่นว่าถ้าล้ม high side มาทำไงนักแข่งถึงจะบาดเจ็บน้อย อ่านะครับจะป้องกันกับตรงนี้ยังไงดี เรื่องของการเบรกเรื่องของการหยุดรถเรื่องของเทคโนโลยีหมวกกันน็อกเทคโนโลยีเครื่องแต่งตัวเครื่องแต่งกายอุปกรณ์ safety อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับนักแข่ง หรือจะเป็นสัญญาณเตือนเป็นการออกแบบการดีไซน์สนามเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้มันมันมันก็มีหมดนะครับมันก็เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันไปหมด ผมอาจจะเรียกว่าชื่นชมในอุดมการณ์ของสโตนเนอร์นะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างผมก็ไม่ได้คล้อยตามเขานะแต่สิ่งสิ่งที่ผมคล้อยตามเขาก็คงจะเป็นในเรื่องของ เอ่อการได้ได้เห็นฝีมือจริงๆของนักแข่ง ผมอาจจะพูดแบบนี้เพราะว่าอยู่ในฐานะของคนที่ดูการแข่งขันมายาวนานเนี่ย มันเห็นตั้งแต่ นู่นนะครับตั้งแต่รถมันดิบๆเถื่อนๆสมัยกลางยุคเก้าสิบอย่างเงี้ยเราสู้กันแบบว่าเข้าโค้งแต่ละทีมันน่าหวาดเสียวว่ามันไม่เหมือนทุกวันนี้ไงทุกวันนี้มันไปได้เร็วมากๆแต่ทำไมมันถึงผ่านไปได้โดยง่ายเนี่ย ถ้าใครที่เคยดูการแข่งขันประมาณต้นยุคเก้าสิบอะไรเงี้ยมาแล้วอยู่ๆเลิกดูนะครับหายจากการดูไปประมาณยี่สิบปีแล้วกลับมาดูอีกครั้งนี่คุณจะตะลึงเลยว่าเฮ้ยมันอยู่โลกไหนวะเนี่ย ไอ้โค้งนี้เมื่อก่อนเนี่ยยังเออโค้งที่ห้าที่อาร์เซนเนี่ยเคยเข้านี่ทุกวันนี้ทำไมมันเปลี่ยนไปมันจะมีความคิดเห็นแบบนี้ไง แต่ถ้าคนที่ติดตามติดตามติดตามมาไม่เคยห่างไม่เคยขาดไม่เคยหายไปเนี่ยก็อาจจะค่อยๆซึมซับอาจจะเห็นเป็นเรื่องปกติไปว่าเทคโนโลยีมันก็ค่อยๆมาตาม ยุคตามสมัยของมัน ถูกไหมครับดังนั้นก็คือผมก็ทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ไอ้ที่ไม่เห็นด้วยก็คือเทคโนโลยีมันมันก็ควรที่จะพัฒนาอยู่ฮะจะบอกว่าจะจะใช้แบบเพียวๆอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงจะเกินไปหน่อยถูกไหมฮะ แต่แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเราไม่ได้มาเข้าข้างสโตนเนอร์หรือไม่ได้มาโจมตีเขานะ พอสิ่งที่เขาบอกถ้าฟังเขาเรื่องจริงก็คือ อะไรที่มันเกี่ยวกับ เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยควรควรที่จะพัฒนาตรงนั้นไปด้วยอะไรอย่างนี้ไงนะฮะ เอาละฮะก็นี่ก็คือเป็นความเห็นของอดีตแชมป์โลกอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราคล้อยตามได้เราเห็นต่างกับพวกเขาได้หรือแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับจะเห็นต่างจากผมเนี่ยก็เห็นได้ไม่ว่ากันนะเพียงแต่ว่าในตอนนี้รูปแบบของเกมที่มัน อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมนะครับตัวช่วยเยอะแยะอะไรจังมากมายก่ายกองเหลือเกินเนี่ยนะครับตกลงแล้ว รถแข่งเนี่ย มันมีผลเท่าไหร่นักแข่งมันมีผลเท่าไหร่ถ้าคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้ถ้าพูดแบบไม่กักจริงๆนะครับถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมมองว่าคนเนี่ยประมาณหกสิบครับ หกสิบ เจ็ดสิบอันนี้เป็นส่วนตัวสำหรับผมนะครับที่มองเข้าไป ถ้าตอนที่ยังไม่เปลี่ยนชื่อเป็น MotoGP นะหรือเอาง่ายๆว่าเอาตั้งแต่ยุคประมาณปี สองพันสี่ สองพันห้า ลงไปแล้วดีกว่าพอเปลี่ยนชื่อใหม่ๆนะฮะต้นยุคเนี่ยนะ ผมว่าประมาณสัก เจ็ดสิบ สามสิบ ครับระหว่างคนกับรถเนี่ยหรือว่า หกสิบ สี่สิบ แต่ทุกวันนี้ผมกลับมองว่าเป็นประมาณ เจ็ดสิบ สามสิบ ครับ รถเนี่ยมีผลถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เราไม่ต้องไปดูตัวอย่างครับผมไม่เอ่ยชื่อนักแข่งผมไม่เอ่ยชื่อทีม อย่างเช่นว่านักแข่งคนนี้เคยอยู่ทีมนี้นะครับทำผลงานอย่างนั้นอย่างนี้ พอเปลี่ยนค่ายย้ายทีมอ้าวกลายเป็นว่าเฮ้ยนี่ใช่นักแข่งคนเดิมหรือเปล่าคิดแค่นี้ก็สมการตีแตกไปหมดแล้วไม่ต้องอธิบายยืดยาวอะไรมากมายนักนะฮะ แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งก็คือมันก็สนุกที่ได้เห็นการพัฒนาได้เห็นการต่อสู้เชิงเทคโนโลยี อ่ะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่แล้วแต่เราจะมองจะว่ากันต่อไปเพราะว่าการแข่งขัน ทุกอย่างนะครับมันก็จะมีกฎกติกามารองรับเสมอแล้วก็ผมก็เชื่อนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนยิ่งเป็นกีฬาที่ เป็นกีฬาที่ใช้ความเร็วความแรงของเครื่องจักรเนี่ย มันก็จะต้องมีคำว่า safety first เนี่ย เข้ามานะครับผมว่าผู้จัดเขาอาจจะไม่ได้ปล่อยปละละเลยแต่เพียงแต่บางทีบางครั้งมันอาจจะไม่ถูกใจไม่โดนใจเราบ้างไม่ทันใจเราบ้าง มันก็พูดยากครับกีฬาที่จะต้องเอาคนเอาร่างกายของคนร่างกายของนักกีฬาเนี่ย นะครับไปสู้กัน อาจจะไม่ใช่รถแข่งครับ อาจจะไม่ใช่ MotoGP ถ้าเป็นกีฬาที่จะต้องอาศัยความฟิตอาศัยทักษะอาศัยอะไรที่เกี่ยวกับตัวบุคคลล้วนๆไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำการ แทงสนุกหรืออะไรก็แล้วแต่ละครับก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะอันนั้นมันจะเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งคือเราอาจจะไม่ได้มาเถียงกันมากมายก่ายกองอย่างนี้แต่ถ้าเป็นกีฬาที่ ใช้ตัวนักกีฬาแล้วก็ใช้ เครื่องนะครับหรือว่าใช้อะไรเข้าไปไม่ว่าจะเป็นรถแข่งไม่ว่าจะเป็นเรือไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันมีอุปกรณ์ที่ต้องเสริมเข้าไปเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับที่จะไม่ถูกพาดพิงถึงว่าเฮ้ย เทคโนโลยีดีกว่าได้เปรียบเขาตรงนั้นตรงนี้ยังไงกันหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าตราบใดที่คุณคุณไม่ได้เอาตัวเองลงอย่างเดียวเนี่ยคุณมีเครื่องจักรมีอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ป่วยการนะครับเป็นเรื่องที่ปวดหัวเหมือนกันกับทางผู้จัดกับทางอะไรนะครับแต่แน่นอนละใดๆแล้วก็คือกฎกติกาก็จะก็จะมีเอาไว้นะครับมีเอาไว้อยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีช่องโหว่ช่องว่างหรือว่ามีอะไรก็นะครับมองดูกันไปเคส by เคสกันไปครบถ้วนหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่คืนนี้ครบแน่ๆครับใครว่างย้ำนะครับประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับมาไลฟ์สด เถียงนาน้อยที่เก่าที่เดิมนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันก่อนคืนนี้ค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ